I will make your death so beautiful.
<laughs> Yeah, boy.
เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมโนโมริน แล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมก็อยู่กับเกม RoV นะครับเกมที่สนุกที่สุดในจักรวาลมาเวลจักรวาล ดี ซี จักรวาลหาเหวเฮียอะไรนั่นแหละครับคุณผู้ชมนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Omen นั่นเองครับ Omen อดีต offlane สุดโหดนะครับที่เป็นราชาของ offlane ทั้งปวงนะครับย้ำว่าอดีตนะครับอดีตมาแล้วผมก็จะมาเล่นในสายของนี่เลยครับไอเทมที่ผมจะใช้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ในส่วนของพลังแฝงนะครับผมก็จะใช้ตามนี้เลยนะครับเป็นพลังแฝงหลักก็จะเป็นตัวของ Duel นะครับแล้วก็สายรองเนี่ยจะเป็น Recovery Plus แล้วก็เป็นลด cooldown ulti นะครับเพราะผมชอบที่จะ ulti บ่อยๆนั่นเองนะครับก็จะประมาณนั้นส่วนของ rune นะครับก็จะเป็น rune Awake Spirit แล้วก็ Dragon Claw นั่นเองนะครับจะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Omen สำหรับใครที่มีสายอื่นที่ดีกว่าหรือสายอื่นที่เล่นสนุกกว่าก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับก็จะรับฟังนะครับแต่ในคลิปนี้ผมก็จะเล่นสายตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับไม่ว่ากันนะไปไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไปครับ มาครับคุณผู้ชมแล้วเราก็มาอยู่กันใน Omen นะครับของผมนะเมื่อ Omen มันมาอยู่ในมือของผมเนี่ยมาเลยครับคุณผู้ชมผมจะแสดงให้ดูถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของ Omen นะครับแล้วในวันนี้นะครับเราก็มายืนเลนกับฟลอเรนติโน่นะครับมาเลยดินี่ไงดึงไปก่อนเลยฟาดไปเก็บ stack ไปเอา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 ทำอะไรนี่ไงดึงมาดึงมาฟาดอีกฟาดอีก passive เด้งแล้วก็ฟาดเข้าไปครับกดโล่กูเวลสองก่อนด้วยฟลอเรนนี่ไงดึงมาฟาดอีก flicker ไปไหนกู flicker ตามไปฟาดยันในป้อมเรียบร้อยไป first blood อย่างรวดเร็ว <laughs> ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไอ้เหี้ย ฆ่าเลย ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีมีหนึ่งศพแล้วคุณผู้ชมคิดว่าไงวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ยครับผมจะบอก trick หนึ่ง trick นะครับสำหรับคนที่เล่น Omen นะครับเวลาเจอกับฟลอเรนติโน่นะ คือให้บวกแม่งไปเลยครับไม่ต้องกลัวแม่งหรอกคือฟลอเรนเวลหนึ่งอ่ะมันกากครับคุณผู้ชมทุกจริงๆแล้วถ้าเราเนี่ยบวกตรง creep นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บสักครู่นะสักครู่นะขอนี่ไงเอลสูดึงมาก่อนเอาเตียวเซียนแช่ที่อะไรของมึงเนี่ยนี่ไงตีไปเลยละกันอ๋อเอลสู <laughs> แหลมมาขนาดนี้ก็โดนพี่ฟาดไปสิน้อง เอาแล้วป่ะสองคิวแล้วป่ะเออเฮ้ยฟอร์เรนอะไรเนี่ยจู่ๆมาเอามังกรเฮ้ย ต่อหน้าต่อตากูเลยเหรอนี่ดึงประชดไปชีวิตไปหนึ่งทีนะครับโหแทบไม่ได้หายใจหายคอกันเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่ายังไม่ถึงสองนาทีเลยสองศพแล้วอะ <laughs> Omen ตัวนี้เข้มจะจัดเอาฟอร์เรนมึงมานี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงมัน ulti ว่ะเฮ้ยยีน่าช่วยกูหน่อยเว้ย นี่ไงฟาดไปฟาดไป ulti มากู ulti ใส่แม่งเลยกัน <laughs> เรียบร้อยฟอร์เรนมึงคิดว่าไงวะฮะฟอร์เรน มึงคิดว่าจะสู้กูกับยีน่าได้เหรอกูบอกเลยนะกูกับยีน่านี่อหังการมากเลย <laughs> ก็คุณผู้ชมคงจะไม่เห็นอะไรเมื่อกี้ใช่ไหมคุณผู้ชม คือผมเนี่ย ใช้ ulti นะครับ Death Embrace เนี่ยจับฟลอเรนติโนตอนเขาตัวทองนะครับ <laughs> ก็คือกูจับฟรีนั่นแหละ <laughs> กูนึกว่า ulti มันหมดแล้วฮัลโหลไปยีน่ากูไปช่วย มาฟลอเรนตัวนี้พี่จัดการเองไอ้น้อง เนี่ยครับฟลอเรนติโนเนี่ยเราไม่ต้องไปกลัวเขามากหรอกครับคุณอย่าลืมนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ย Omen เนี่ยเป็นเทพเจ้าของ offlane นะครับก่อนที่ไออีนักดาบฟลอเรนนี่จะมานะ Omen นี่คืออันดับหนึ่งนะผมบอกเลยนะ แต่ว่าพออีนักดาบนี่มาปุ๊บนะ Omen เนี่ยถูกมองข้ามไปอย่างน่าเสียดายนะครับยิ่ง meta อย่างนี้ไม่ค่อยมีใครที่จะเล่น Omen กันสักเท่าไหร่นะมาดิว่าฟลอเรนติโนมึงคิดว่ายังไงวะเนี่ยกูเคลียร์ creep ก่อนเฮ้อ อย่ามาเปรี้ยวกับกูนักไอ้ฟลอเรนมึงก็เป็นแค่ฟลอเรนติโนเท่านั้นแหละ ไปครับเราเคลียร์เสร็จเรา ไปแท็ก creep lane อื่นครับอาจจะไปช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้นะ ไปไปเดินไปดูครับเราไม่ต้องไป feed lane กับเขามากครับหนึ่งหนึ่งมากก็ไม่ดีนะครับถ้าเราเป็นหนึ่งหนึ่งกับฟอร์เรนมากๆเอาจังหวะที่เอ่อจังหวะที่จำเป็นดีกว่านะผมคิดว่าอย่างนั้นนะจังหวะที่เขาไม่มี ulti เขาไม่พร้อมเรื่อง ulti นะครับเราจะสามารถลุมเขาได้นะอย่างเช่นแบบเนี้ยเราไม่สามารถทำอะไรเขาได้นะเพราะมีบัตเตอร์ไฟนั่นเองนะครับบัตเตอร์ไฟมันรอแดกหัวเราอยู่นะแล้วเมื่อกี้มันก็ปาดอกไม้ใส่เราไม่โดนด้วยนะแหมมันน่าจับขังจริงๆเลยเดี๋ยวกูจะจับขึงมาดึงขนอะไรอะไรอะไรมาจิ้มอะไรเดี๋ยวกูโดนฟาดซะหรอก อย่าอย่าอย่าพี่เล่น Omen แล้วพี่คลั่งพี่บอกเลยอ๋อปาดอกไม้อะไรปาดอกไม้ไม่โดนก็เสร็จกูดิโอ้ยถอยก่อนครับถอยก่อนครับรอ ulti เขาหมดก่อนรอ ulti เขาหมดก่อน ulti เขาจะดูดเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์นะรอ ulti เขาหมดก่อนเฮ้ยอิลูเมีย ulti มาช่วยได้ <laughs> ไม่โดนนะไม่ใช่อะไรนะ นี่ครับเคลียร์ creep ไปก่อนเคลียร์ creep ไปก่อน เอาจังหวะที่รอเขาเคลียร์ creep เราเอามังกรไหมครับมังกรเล็กเนี่ยสำคัญมากๆนะครับสำหรับ offlane นะสำคัญพอๆกับนกนั่นแหละ ตีครับตีครับจริงๆมันไม่มีนกแล้วแหละ offlane อ่ะเอา Omen ขังซะเลยนี่ขังขังนี่ฟาดฟาดเอาแข็งแข็งแข็งมันมันจะรอดเหรือแข็งอะฮะฟาดไปดิไม่ไงเล่าเป็นแค่ฟลอเรนติโน่แท้ๆจะมาหืออือกับ Omen นะฮะ เรียบร้อยครับเขาโดนเรา solo queue เป็นตัวที่สองครับสำหรับฟลอเรนติโน่ครับ บอกแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องไปกลัวมันมากหรอกไอ้นักดาบเชี่ยเนี่ย <laughs> ตัวมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกผมพูดจริง เปล่านะอันนี้อันนี้แอบบอกนะเปล่านะ <laughs> คือไอ้ไอ้ฟอร์เรนตัวนี้มันไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่หรอก <laughs> ถ้าฟอร์เรนช่ำๆนะมันคงไม่เล่นแบบนี้หรอก <laughs> ถือว่าเราโชคดีไปนะครับที่ยืนเลนกับฟลอเรนติโน่ที่เขา ไม่ค่อยจะมีฝีมือเท่าไหร่นะแต่เราก็ พยายามที่จะไม่บูลลี่เขามากนะครับบูลลี่เท่าที่จำเป็นนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเรา เนี่ยลูบคมเขาเกินไปนะครับมาดิ แต่แน่นอนครับผมไม่ยอมให้เขาลูบคมผมแน่นอนครับผมจะไปฆ่ามันอีกรอบหนึ่งแล้วหมั่นไส้ <laughs> มาดิวะมาดิวะฟลอเรนติโน่ไม่กลัวมึงหรอกนี่เคลียร์ creep โชว์เลยดูดู เดินมาดู map มากนะครับ ช่วยดูเพื่อนให้ เปิด vision ให้เพื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ก็นั่นแหละ offlane ก็ไม่ต้องทำอะไรอะเอาจริงๆ คือมันมันเป็นเลนที่เหงาอยู่แล้วไง offlane อะผมถึงไม่ค่อยได้เล่นบ่อยไง แต่ว่าเล่นก็สนุกดีครับเนี่ย ตบฟอร์เรนยับยับบอกเลย โอ้ยมาเล่นอย่างมาเล่นก็เจออย่างนี้ทุกทีอะฟอร์เรนเนี่ย <laughs> ไม่เห็นจะเก่งเลย ไอคลิปมาจ้าผมก็ตบคาป้อมไปแล้วนะฟอร์เรนเนี่ย ถึงจะมีวีร่ามาช่วยตั้งหลายรอบก็เถอะ <laughs> ก็มาดิว่าฟอร์เรนโอ้ยเชี่ยมันมาจริงมันมาจริง ถอยก่อนถอยก่อนถอยทับถอยทับรอ ulti หมดรอ ulti หมดกูจับมึงแน่ไอ้ฟอร์เรนไม่ต้องเปรี้ยวนัก <laughs> กูรอ ulti มึงหมดเฉยๆหรอกไอ้นักดาบเจ้าเสน่ห์ กูฆ่ามึงแน่กูฆ่ามึงแน่ มาดิกูดึงดึงจับขึงแล้วดึงขนเนี่ยแล้วฟาดเลยฟาด ฟาดเอาแส้ฟาดมันเข้าไป ฟาดตูดมันเข้าไปเนี่ยฟาดตูดเข้าไปนี่ไงล่ะ เรียบร้อยครับตัวที่สามนะครับฟลอเรนติโน ก็บอกแล้วว่าอย่าให้ผมเล่นตัวนี้เอาบัตเตอร์ไฟมาดิดึงมาเลยเนี่ยกด skill สองไปฟาด ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป skill รีก็ดึงเข้ามาใหม่นี่ไงล่ะเพื่อนกูมาซ้อนทัน ฮ่าคิดว่าจะมาเปรี้ยวกูเหรอเฮ้ยไม่มีทางซะหรอกเพื่อนกูเก่งกว่ากูซะอีก <laughs> จังหวะนี้คือผมรู้นะครับว่าเพื่อนเขาจะมา support ผมนะครับเขาจะมาซ้อนนั่นแหละ ผมก็เลยอ่ะดึงแม่งออกมาแล้วก็ตีแม่งตรงนั้นแหละบัตเตอร์ไฟกูไม่กลัวหรอกไม่กลัวใครทั้งนั้นแหละนี่เอามังกรเล็กโชว์เลยนี่นี่นี่ฟาดมันเข้าไปฟาดมันเข้าไปน่าตื่นเต้นมาก <laughs> แค่แค่ฟาดมังกรกูก็ตื่นเต้นแล้ว <laughs> เนี่ยได้ฮิวด้วยไม่ใช่อะไรนะมังกรเล็กเนี่ยอืม ก่อนนะครับ เราทำการสังหารตัวของฟอร์เรนติโนไปสามตัวนะครับ ตอนนี้คือเรานี่เกิดสุดๆ มาเพื่อนเรามาช่วยละยีน่าเรามาละนี่จับขังไปเลยบัตเตอร์ไฟนี่ไงล่ะหลีกหน่อยพระเอกมาแล้ว <laughs> มาลาดเขาก็บอกเถอะ <laughs> เอ้ยแต่มองในแง่ดีคือเรามาช่วยนะยีน่าเธอจะตายอยู่แล้วนะฮะ เราก็แค่จับขึงตัวของบัตเตอร์ไฟไม่ให้มันหนีแล้วเราก็เอาไปแดกเองนะครับ <laughs> เอาเอาเอาทิ้งป้อมไว้กับ Omen มึงคิดดีแล้วใช่ไหมนี่ทิ้งป้อมไว้กับ Omen ตีตีลิเลน่ามาทำอะไรไม่สนใจกูจะตีป้อมเอาเอาป้อมแต่กูตีมึงก็ได้ลิเลน่าเอาดิมึงเป็นแค่หมาในแท้ๆมาดิวะเอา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 ไปไหนนี่ไงละดึงไปเลยโอ้ยกดกดกดโล่กดโล่เทนเทนศาสตร์ ulti ไม่เข้าเลยนะครับจังหวะนี้เพราะผมเก็บ skill สองไว้นั่นเองนะครับแหม่เดือดจริงๆนะ Omen ตัวนี้นี่ไม่ให้พักหอมปากหอมคอกันเลยนะ เออเฮ้ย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 เดี๋ยวก็ flicker จับซะหรอกบัตเตอร์ไฟอย่ามาเปรี้ยวนัก กลับก่อนกลับก่อน <laughs> เดี๋ยวกูโดนเอลสูยิงหัวแตก ก็นะครับสำหรับ Omen เนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนก็ลืมมันไป พอสมควรนะครับเพราะว่ามีตัว offlane ใหม่ๆน่าเล่นหลายตัวนะครับช่วงนี้ก็เป็นพวกทาจิฟอร์เรนติโนซูเปอร์แมนอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผมบอกเลยนะ Omen เนี่ยที่หนึ่งในดวงใจผมบอกเลย offlane เนี่ยแม่งเก่งสุดแล้วผมบอกเลย Omen เนี่ยยีนงยีน่าเวลงเวเลสสู้ไม่ได้สู้ Omen ไม่ได้นะบอกเลยนี่กูเออเฮ้ยเทนเทนเทนกูขอโทษกูขอโทษ <laughs> อย่าไถกูเข้าป้อมสิ มึงมา มึงมา มึงไถกูเข้าป้อมมาโอ้ยเชียริเวนน่า <laughs> ปาสตันอัดหน้ากูอีก มึงมา กูไม่กลัวมึงหรอกไถกูเข้าป้อมเหมือนกูก็ฆ่ามึงในป้อมซะเลยนี่ เฮ้ยหมั่นไส้ เฮ้ยโมโห โมโหร้าย เคลียร์ creep ครับ เคลียร์ creep อย่าเพิ่งไปโมโหมาก เราต้องฟาร์มครับ เพื่อนเรานี่ก็อ่างการรามกรกันเหลือเกินนะ ดูยีน่า legendary ไปแล้วนะ เฮ้ยเอลสูเอลสูรู้จักดีหรือเปล่า รู้จัก flicker จับหรือเปล่า ตายคาป้อมไปแล้วนะครับ เรากดขอโทษแล้ววิ่งหนีออกมาอย่างสบายใจนะครับแหม เป็นที่น่าเสียใจสำหรับเอลสูจริงๆนะครับ ที่เขาไม่ได้ทันระวังตัวในการ flicker Death Embrace ของเรานะครับแหม มาดิ มาดิฟอเรนติโนกูไม่กลัวมึงหรอก เอ้ยเชี่ยกูกลัวป้อมมึงนี่แหละ ไม่ได้กลัวมึงเลยนะ <laughs> กดขอโทษป้อมมึงด้วย <laughs> เออเฮ้ยเทนเทนใจเย็นเว้ยเทนเทนกูจะตีป้อมกูไม่สนใจมึงหรอกนี่ไง พอป้อมแตกกูค่อยตีมึงทีหลังก็ได้ไอ้เทนมาดิเนี่ยตีฟาดมันก็เรียบร้อยเลย เอาบัตเตอร์ไฟนี่ไงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงจับเลย <laughs> วิ่งมาให้จับก็จับเลย ไม่ต้องรออู้ยเชียเอลสูยิงโคตรแรงเลย ก็มาดิว่ากูไม่กลัวใครทั้งนั้นแหละมาเลยรอ ulti กูมากูจะเชียร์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 กูขอโทษกูขอโทษ <laughs> กูบอกแล้วเอลสูมันจะยิงกูมันจะยิงกู เฮีย กูกลับก็ได้ ไปยีน่าไปเราสองคนไปจบกันดีกว่าเว้ยยีน่าเว้ย ไปเดี๋ยวกูนำทางเองโอ้คุณผู้ชมเห็นคลิปนั่นไหมตุ๊กตาต่อมเต็มติตียังไงล่ะ <laughs> สามไททันคลิปนะครับมาดิกูตี Dark รอเลยยีน่ามามาช่วยเอาหน่อยเพื่อนรักมาเร็วยีน่าเพื่อนรักนี่เอา Dark Slayer ไปเลยนะครับ ดูเราพยายาม save โล่ไว้ในจังหวะที่ Dark Slayer เขากำลังจะใช้ skill ทุบ skill คำรามอะไรอย่างเงี้ยครับโล่จะช่วยกัน damage ให้เราได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ แล้วก็ในจังหวะที่ศัตรูกำลังจะใช้ skill ใหญ่เนี่ยเราก็กดโล่วิ่งเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับจับสองสยองขวัญไปเลยนะครับ ไม่ใช่จับสิดึงดึงดึง มาดิมาดิฟอร์เรนมึงมาจับแม่งคาป้อมเลยแล้วกันมาดิกูมากูไม่กลัวหรอกแม้มึงจะมีป้อมก็ตามกูไม่ <laughs> ก็ก็เปรี้ยวเกินไอ้เหี้ย อ๋อเรียบร้อยเดลเซียนโดนเอลสูยิงหนึ่งนัดเน้นๆนะครับแหมลากหัวคมๆจริงๆเอลสูตัวนี้นะ <laughs> ไอ้เหี้ย Omen เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> คือคือกูกูก็แบบว่าเนาะ <laughs> มั่นใจในตัวเองไงแบบโดนตากป้อมติตากแบบตาก damage ป้อมอะไรอย่างเงี้ยแม่ง <laughs> ด้วยความห้าวทั้งหมดที่มีนะครับก็ทำให้เราเนี่ยตายห่านะครับ <laughs> เฮ้ยพวกมึงอย่าเพิ่งจบนะเว้ยรอกูก่อนรอกูก่อนอย่าเพิ่งจบ พระเอกยังไม่มาพระเอกต้องมาตอนจบเว้ยกูบอกให้รอกูด้วย รอกูด้วยพวกเชี่ยรอกูด้วยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> อย่าเพิ่งอ้าวไอ้เชี่ยจบซะแล้วกูยังไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลย ก็เป็นชัยชนะของผมไปนะครับก็เหมือนกูจะไม่ได้ทำอะไรนะแต่ก็ ก็ก็นั่นแหละ <laughs> โอ้ Legendary นะครับสำหรับ Omen ตัวนี้นี่เข้มจริงๆ แต่เสียดายที่ เอ็ม วี พี ไม่ใช่เรานะครับก็กลับกลายเป็นของยีน่าตัวนี้นะครับ แต่เขาก็เคยช่วยเราอยู่นะ เขาเคยช่วยเราสังหารฟลอเรนติโนเลยนะ ถือว่าเรายอมได้นะ ในตัวของยีน่านะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Omen ในวันนี้นะครับ ชอบหรือไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมเล่นตัวอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ผมจะเข้าไปอ่านนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม